อยู่ในคืนฝัน อยู่กับวันเหงา อยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหว อยู่ยังเจ็บช้ำ อยู่ยังเดียวได้คล้ายๆคนจะขาดใจ ภาพในวันนั้น อยู่ในความฝัน อยู่ในใจ
นี่แกฉันไม่น่าไปเขาสิงเมื่อวานเลยอ่ะ ฉันต้องมาเจ็บตัวอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ฉันก็ดีขึ้นเหมือนกัน กระดูกหักก็ได้หายไปแล้ว นี่แก เมื่อกี้เธอดูอะไรอยู่
เปล่านะแก ฉันไม่ได้มองอะไร ฉันแค่ยืนเฉยๆงั้นไปคาเฟ่กันไหม ข้างๆบ้านนะ ไม่ใช่เขาสิง ที่เธอคิดน่ะ ฉันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเธอไปเปลี่ยนชุดก่อนปะ
งั้นฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ไม่ใช่เขาสิงแน่นะ
แน่นอน
โอเค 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 ฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เธอรอฉันนะ
โอเค โอเค
แก ฉันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว งั้นพร้อมไปกันเลย
แกแล้วเงินล่ะ เธอลืมไม่ใช่หรอ
จะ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 ใช่ ฉันลืม
ไม่ลืมอะไรแล้วนะหวาน
อืม ไม่ลืมแล้วเบี้ยว
หวาน
ว่า
ฉันแค่เล่นเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
อืมอืม ไม่มีอะไรก็ไม่มี